สวัสดีค่ะ วันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาด่างค่ะ จะเป็นกลุ่มลิ้นกระทิงค่ะ ลูกลิ้นกระทิงหรือลูกผสมลิ้นกระทิงด่างเนี่ยค่ะ ทางสวนจะพามาชมค่ะ ทางสวนก็มีอยู่หลายต้นค่ะ ก็มีบางต้นที่ยังขาดอยู่ก็สอหาต่อไปค่ะ อย่างต้นแรกที่จะให้ชมก็จะเป็นลิ้นกระทิงเพชรสุพรรณค่ะนี่ ลิ้นกระทิงเพชรสุพรรณทางสวนก็จะมีอยู่ทั้งด่างน้อยด่างมากค่ะ อย่างต้นนี้จะด่างมากหน่อยค่ะนี่การรดน้ำการดูแลก็ระวังนิดนึงค่ะ การรดน้ำก็พยายามให้รดแต่โคนต้นหรือรดที่กระถางค่ะ อย่าไปรด ให้โดนใบค่ะนี่เพราะเขาด่างมากเสี่ยงกับการฉ่ำน้ำหรือว่าการที่ใบเขาจะเสียค่ะ ใบไหม้ใบฉ่ำน้ำค่ะนี่ ก็มีอยู่ทั้งด่างมากด่างน้อยเนี่ยค่ะนี่ ทางสวนจะมีทางสวนจะชอบค่ะ ก็เก็บสะสมค่ะนี่ทางสวนหามาก็ด้วยความชอบเริ่มต้นจากความชอบความรักค่ะนี่ก็จะดูแลเขา การดูแลเขานี่ก็จะเน้นวัสดุปลูกที่โปร่งค่ะร่วนซุยระบายน้ำได้ดีค่ะนี่แสงแดดก็ให้อยู่แดดรำไรอยู่ใต้สแลนพรางแสงค่ะ อย่างหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยก็ทางสวนจุดที่ให้ไม้ด่างอยู่จะเป็นหลังคาใสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่ใต้สแลนอีกชั้นหนึ่งค่ะนี่ก็ ช่วยเรื่องใบเสียได้ดีค่ะนี่ก็ถ้า ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเขาได้น้ำมากหรือว่าความชื้นในอากาศมันเยอะ ก็เสี่ยงกับใบเน่ารากเน่าเช่นกันค่ะแต่ว่าทางสวนเราก็ เริ่มด้วยให้ไม้ที่มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยหรือกลุ่มไม้ด่างเนี่ยค่ะให้อยู่ใต้หลังคาใสก็แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งค่ะนี่ลักษณะ ของ ลิ้นกระทิงเพชรสุพรรณเนี่ยค่ะ ความด่างของเขาก็จะด่างลงก้านด้วยค่ะนี่ก็จะเห็นว่ากาบก้านของเขาก็จะมีสันของก้านด้านนอกนี่จะเป็นสีเขียวค่ะเนี่ยแล้วก็ความด่างเนี่ยก็จะด่างลงก้าน จะเห็นว่า ลิ้นกระทิงเพชรสุพรรณนี่ ถ้าเขาด่างเยอะความด่างก็ด่างลงก้านด้วยแต่ถ้าต้นที่ด่างน้อยเนี่ยค่ะ ต้นที่ด่างมีความด่างน้อยความด่างก็จะอยู่แค่ใบค่ะนี่ พอมาดูที่ต้นเขาเนี่ยต้นเขาจะเป็นสีเขียวมากกว่าเพราะว่าด่างเขาน้อยค่ะนี่เขาไม่ลงก้านค่ะ ความด่างเนี่ยค่ะนี่ความต่างระหว่างลิ้นกระทิงเพชรสุพรรณด่างมากกับลิ้นกระทิงเพชรสุพรรณด่างน้อยค่ะ ความด่างไม่ลงก้านค่ะนี่จะเห็นว่าความด่างของเขาก็มีผลกับ การดูแลหรือการดูแลก็มีผลกับความด่าง ถ้าการดูแล เรื่องน้ำเนี่ยสำคัญค่ะก็ให้พยายามอย่ารดโดนใบรดน้ำก็ให้รดที่ วัสดุปลูกหรือรดที่โคนต้นค่ะนี่ ลิ้นกระทิงใบกลมหรือลิ้นกระทิงสีสุวรรณค่ะ ทางสวนมีอยู่กับเขาต้นนึงค่ะนี่ความสวยความงามความด่างจะสวยมากค่ะ นี่ลักษณะใบก็จะค่อนข้างกลม ในใบที่ มีความด่างกระจายเนี่ยจะเป็นด่าง ออกสีเขียวมิ้นๆกระจายอยู่บนใบที่เป็นพื้นใบสีเขียวเข้มเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ปลายใบของเขาเนี่ยจะแหลมเป็นติ่งค่ะนี่ แต่ว่าลักษณะใบเขาเนี่ยค่อนข้างกลม โคนใบจะสอบค่ะ โคนใบจะสอบแล้วก็กว้างขึ้นแบบสม่ำเสมอเนี่ยค่ะนี่เป็นใบอ้วนๆใบกลมๆเนี่ยค่ะ พอใกล้ถึงปลายใบเนี่ยใบเขาก็จะสอบลงเป็นปลายใบแหลมเป็นติ่งค่ะนี่จะเห็นว่าอย่างเส้นแกนกลางใบเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับ สีพื้นบนใบ ถ้าเป็นสีด่างที่เป็นออกเขียวมิ้นสลับ ด้วยสีเขียวเข้มเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเดียวกับสีพื้นบนใบค่ะนี่ โดยที่ขอบใบของเขาจะเป็นสีขาวเส้นเล็กๆค่ะนี่ ไปจนนู่นละค่ะ ถึงปลายใบก็เป็น ลิ้นกระทิงที่มีเสน่ห์ค่ะ อย่างใบที่ด่างเยอะนี่ก็จะมีความด่างที่เป็นสีเหลืองนวลๆสลับอยู่กับสีเขียวมิ้นๆกับ สีเขียวเข้มเนี่ยค่ะ อย่างใบนี้จะมีความด่างที่เป็นสีเหลืองนวลๆเนี่ยเยอะ จึงมีความสวยงามอย่างเส้นแกนกลางใบก็จะเป็นสีเดียวกับสีพื้นบนใบที่เขาด่างเยอะนี่แหละค่ะนี่ก็ความสวยของเขาลิ้นกระทิงสีสุวรรณนี่ ทางสวนได้มาก็โดยผ่านแอดมินอะตอมนั่นแหละค่ะ ก็ใช้เวลาจองนานเช่นกันค่ะ อย่างใบนี้มีความด่างน้อยแต่ก็มีเสน่ห์ โดยที่ สีเขียวเข้มของเขาเนี่ยอีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ จะมีพื้นที่ความสีเขียวเข้มนี่เยอะ อีกด้านหนึ่งนี่จะมีพื้นที่ความด่าง ซึ่งเป็นสีเหลืองนวลๆหรือ จะว่าขาวออกนวลก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นสีเหลืองนวลๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขอบใบที่เป็นสีขาวนี่จะเห็นชัด เพราะว่าพื้นใบเขาเป็นสีเขียวเข้มเนี่ยค่ะนี่กาบก้านของเขากาบก้านของเขาก็จะเป็นสีขาวเนี่ยค่ะ มีร่องตรงส่วนที่เป็นร่องนี่จะมีความขาวสะอาด ส่วนใบที่ มีความสีเขียวเข้มเนี่ยค่ะ ความก้านของเขานี่ก็จะมีลวดลายที่เป็น สีเขียวปะปลายอยู่ค่ะนี่ อย่างใบนี้ก็จะมีสีเขียวอยู่ตรงลิ้นของกาบของร่องเนี่ยค่ะนี่จะมีความสวยงามค่ะ หลักๆก็เป็นสีขาวสะอาดเนี่ยค่ะตัดกับความพื้นใบที่เป็นสีเขียวหรือความด่างที่เป็นสีเขียวมิ้นๆเนี่ยจะสวยค่ะนี่คือความงามของลิ้นกระทิง สีสุวรรณค่ะ และต้นถัดมาก็จะเป็นลิ้นกระทิงเทพกาญจนาค่ะ ลิ้นกระทิงเทพกาญจนานี่ความสวยงามความอลังการของต้นนี้ก็จะสวยค่ะนี่ก็กาบก้านของเขาก็จะเป็นสีเขียวมีลายเนี่ยค่ะ มีร่องค่ะนี่ ก็จะเห็นว่าความด่างก็จะเป็นสีเหลืองนวลๆเนี่ยค่ะนี่ เป็นด่างที่สวยอย่างบางใบที่ยังไม่แก่มากเนี่ยใบ ความด่างของเขาเนี่ยจะเป็นเหลืองออเรียที่เหลืองไม่เข้มอะค่ะเป็นเหลืองสีออกเอิร์ธค่ะนี่ก็กระจายอยู่บนใบแล้วก็มี ความสีเงินเงินเนี่ยค่ะเป็นปื้นๆกระจายอยู่บนพื้นใบที่เป็น สีเขียวหรือสีเหลืองออเรียเนี่ยค่ะนี่ความสวยของเขากาบก้านของเขาก็จะเป็นสีเขียวมีลายค่ะนี่ลิ้นกระทิงเทพกาญจนาค่ะนี่อย่างต้นนี้ที่เป็นใบแก่แล้วเนี่ยความด่างก็จะเป็นสีเหลืองออกนวลๆค่ะนี่กระจายอยู่แล้วก็มีสีเขียวที่มีสีเงินเงินเป็นปื้นๆกับสีเขียวที่เป็นสีเขียวเข้มค่ะนี่อยู่กระจายอยู่บนใบค่ะนี่ความสวยงามเนี่ยค่ะจะเห็นว่าลิ้นกระทิงเทพกาญจนาก็สวยไม่แพ้ใครลักษณะใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ ใบพายค่ะด้านหนึ่งแคบเนี่ยทางด้านซ้ายนี่จะแคบทางด้านขวานี่ก็จะตีโค้งกว้างออกค่ะนี่จะเห็นว่าความงามของเขาเนี่ยใบเขาจะใหญ่ค่ะนี่ใบจะใหญ่ใหญ่กว่ามือของเราอีกค่ะใหญ่และยาวค่ะนี่แล้วก็ใต้ใบของเขาเนี่ยก็จะเหมือนด้านบนแต่เส้นแกนกลางใบกับเส้นก้างปลาเนี่ยจะนูนชัดด้านล่างค่ะโดยเฉพาะเส้นแกนกลางใบเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นสีเดียวกับสีกาบและก้านเขาเนี่ยค่ะยาวขึ้นไปจนถึงเนี่ยค่ะ ไปจนถึงปลายใบนี่แหละค่ะนี่แต่ความนูนชัดเนี่ยพอใกล้ถึงปลายใบก็จะค่อยๆเล็กลงหรือจางลงเนี่ยค่ะนี่ความสวยความงามของลิ้นกระทิงเทพกาญจนาค่ะนี่ ทางสวนก็มีอยู่อย่างต้นนี้ก็ได้มาจากแอดมินอะตอมอย่างต้นนี้ก็ได้มาจากคุณชมพู่สวนป้าอุบลค่ะนี่ก็จะเลี้ยงเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะยกยอดเช่นกันแหละค่ะเนี่ยเลี้ยงให้รากอากาศเขาโผล่แล้วค่ะนี่ก็ เนี่ยค่ะ ความงามของลิ้นกระทิงเทพกาญจนาค่ะนี่ก็จะมีลิ้นกระทิง กลุ่มลูกลิ้นกระทิงด่าง กลุ่ม ไม่แน่ใจว่าเป็นเทพกาญจนาหรือเปล่าค่ะเนี่ยก็จะมีความสวยความงามที่ใกล้เคียงกันกับต้นใหญ่ที่มีอยู่ค่ะอย่างต้นนี้ก็เป็น ลูกผสมลิ้นกระทิงค่ะนี่ก็ได้มาในนามเทพกาญจนาเช่นกันค่ะ ก็จะสวยค่ะนี่ สวยเหมือนกันค่ะ นี่คือความสวยงามของลิ้นกระทิงเทพกาญจนาค่ะ ลิ้นกระทิงเสริมมงคลค่ะเป็นกลุ่มลูกผสมลิ้นกระทิงเช่นกันค่ะนี่ มีชื่อว่าเสริมมงคลค่ะ ลิ้นกระทิงเสริมมงคลนี่จะเป็นใบลักษณะเรียวค่ะนี่โคนใบสอบ ค่อยๆกว้างขึ้นเนี่ยค่ะแบบสม่ำเสมอแล้วก็ค่อยๆสอบลงแบบสม่ำเสมอเช่นกันค่ะนี่เป็นปลายใบที่แหลมค่ะนี่ก็ความสวยความงามความด่างของเขาก็คล้ายๆกลุ่มลิ้นกระทิงเทพกาญจนานั่นแหละค่ะความสวย ความด่างของเขาก็จะเป็นด่างออกสีเหลืองนวลๆแล้วก็ถ้า ความด่างที่ไม่มากก็จะเห็นเป็นกระจายอยู่บนพื้นใบสีเขียวเนี่ยค่ะนี่พื้นใบหลักๆของเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มเนี่ยค่ะความด่างก็เป็นด่างออกเหลืองนวลๆค่ะนี่สวยมากค่ะลักษณะเด่นของเสริมมงคลเนี่ย ใบเมื่อใบเขามีอายุมากขึ้นหรือว่าใบแก่เนี่ยค่ะเขาจะกรอบลงด้านล่างค่ะนี่จะเห็นว่าใบกรอบลงด้านล่างเป็นธรรมชาติซึ่งไม่ใช่เขาขาดน้ำหรือว่ามีปัญหาแต่ลักษณะใบของเขาเนี่ยจะกรอบลงด้านล่างค่ะนี่ความสวยความงามของเขาอย่างใบส่วนใบอ่อนเนี่ยจะตึงอยู่ยังไม่กรอบลงด้านล่างค่ะขอบใบของเขาก็จะเป็นสีขาวเนี่ยค่ะนี่จะขาวชัดเลยค่ะอันนี้เส้นไม่เล็กเหมือนเทพกาญจนาค่ะนี่ก็จะเห็นขอบใบสีขาวไปจนถึงปลายใบเนี่ยค่ะเส้นแกนกลางใบก็จะเป็นสีเดียวกับสีพื้นบนใบคือถ้าด่างมากก็จะเป็นด่างทับซ้อนเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับความด่างของใบค่ะเนี่ยจะเห็นว่าสองใบนี้เนี่ยค่ะเขาก็จะเหมือนกันค่ะนี่ก็เป็นสีเดียวกับสีพื้นบนใบค่ะ ใต้ใบนี่ความชัดเจนของสีขาวเนี่ยตรงเส้นแกนกลางใบเนี่ยจะชัดมากค่ะกับขอบใบที่เป็นสีขาวเนี่ยจะเห็นชัดเพราะว่าพื้นใบหลักๆของเขาเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็ความขาวของเส้นแกนกลางใบกับขอบใบเนี่ยจะตัดลงไปบนพื้นใบสีเขียวซึ่งความขาวเนี่ยจะยาวขึ้นไปตั้งแต่กาบก้านของเขาค่ะนี่ เนี่ยค่ะ ลิ้นกระทิงเสริมมงคลนี่กาบก้านจะไม่มีลายมากเหมือนเทพกาญจนาค่ะจะมีลายบ้างอยู่ตรงลิ้นของร่องใบเนี่ยค่ะนิดๆหน่อยๆค่ะเนี่ยค่ะจะมีไม่เยอะเหมือนเทพกาญจนาค่ะนี่ จะเห็นว่าความสวยความงามของเขาอย่างใต้ใบเนี่ยจริงๆเขาก็จะเป็นสีเดียวกับสีด้านบนแต่ว่าความด่างหรือสีเนี่ยจะไม่ชัดเจนเท่าด้านบนค่ะนี่ เนี่ยค่ะจะเห็นว่าความสวยความงามของเขาก็ไม่แพ้ลิ้นกระทิงตัวไหนๆค่ะนี่ ที่ทางสวนสะสมนี่ก็ด้วยความหลงไหลในความงามของความด่างแล้วก็ลักษณะใบของเขาค่ะกลุ่มลิ้นกระทิงนะคะ มันจะมีความสวยมีเสน่ห์ในตัวค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนลิ้นกระทิงเสริมมงคลเนี่ยทางสวนจะมีอยู่ต้นเดียวค่ะนี่ก็คือต้นนี้แหละค่ะก็ คิดว่าจะทำจำนวนแหละค่ะแต่ว่าใจก็ยังไม่กล้าที่จะ ให้พ้นหน้าหนาวซะก่อนเพราะว่าเข้าช่วงหน้าหนาวเขาบอกว่ารากจะออกยากเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ให้พ้นหน้าหนาวก่อนคิดว่าจะทำการ ทำจำนวนเนี่ยก็พ้นหน้าหนาวเดี๋ยวจะทำค่ะก็ถามดูหลายๆท่านก็บอกว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยถ้าไม่ได้เร่งรีบอะไรอย่าเพิ่งไปทำเลยเขาบอกว่า รากจะออกยากแต่ไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านอื่นๆจะว่ายังไงเนาะก็ สอบถามจากหลายๆท่านก็บอกว่าหน้าหนาวเนี่ยรากจะออกยากเพราะฉะนั้นถ้าไงแล้วก็ทำพ้นหน้าหนาวก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางสวนก็จะลองดูค่ะลองที่ว่าให้พ้นหน้าหนาวก่อนแล้วจะทำค่ะนี่ค่ะ ความสวยความงามของลิ้นกระทิงรู้สึกทางสวนจะยังไม่ได้อีกตัวหนึ่งค่ะเป็นลิ้นกระทิง รู้สึกจะเป็นลิ้นกระทิงจีราชัยค่ะ ที่ทางสวนยังไม่มีก็กำลังเสาะหา เมื่อโอกาสมาถึงหรือเรามีโอกาสที่จะได้อยู่ในครอบครองเนี่ยก็คงจะได้เจอค่ะ มาด้านการดูแลด้านการดูแลลิ้นกระทิงทุกๆตัวเนี่ยค่ะ ทางสวนก็เน้นทางด้านวัสดุปลูกนี่ก็จะเน้นโปร่ง ร่วนซุยระบายน้ำได้ดีค่ะนี่เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าทางสวนที่ใช้อยู่ก็จะเป็นเนี้ยค่ะ ก็จะมีใบก้ามปูหมัก กาบมะพร้าวสับชิ้นกลางๆค่ะ แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์เข้าไป ส่วนดินนี่ก็มี อาจารย์หลายท่านบอกว่าการใส่ดินเข้าไปด้วย ก็จะเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับเขาไปอีกทางนึง แล้วก็รักษาความชื้นไว้ได้บ้าง แต่ปกติแล้วทางสวนไม่ใช้อะค่ะ แต่ว่าก็ไปได้ยินอาจารย์หลายท่านที่อยู่ในวงการ ไม้ด่างเนี่ย การใส่ดินเข้าไป แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ไปก็จะเป็นการเพิ่ม ธาตุอาหารให้เขา แล้วก็รักษาความชื้นได้ประมาณนึง ไม่ถึงกับให้เขาแน่น แต่ทางสวนเนี่ยก็มองว่าใส่ใบก้ามปูเข้าไปเนี่ย ปกติใบก้ามปูก็จะมีดินติดมาบ้าง แต่ไม่ถึงกับมาก แต่ว่าเมื่อเขาย่อยสลายเนี่ย เขาก็กลายเป็นดินไปในตัว แต่ว่าการที่ไม่ใส่ดินเลยเนี่ย ดินไม่ค่อยจับตัว แล้วบางครั้งลมแรงเนี่ย ต้นเขาก็โค่นง่ายอะค่ะ จึงเราจะลองดูว่าครั้งต่อๆไปเนี่ยจะลองผสมดินเข้าไป สักไม่ถึงส่วนนะคะ ดูเอาตามความเหมาะสมของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองว่ามันแล้วแต่ละพื้นที่เนาะ บางพื้นที่มีความชื้นเยอะเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย พอหน้านี้ลมเขาแรงอะค่ะ แล้ว วัสดุปลูกไม่มีดินเลย ทีนี้มันก็ไม่ยึดแน่นนะคะ เนี่ยก็โอนเอียง เดี๋ยวต้องหาไม้มาค้ำ เพราะว่าทางบ้านเนี่ยเป็นร่องลมพอดีเลยค่ะ ตรงที่จุดที่วางพวกเขาเนี่ยค่ะนี่ เหมือนรับลม มาจากทางหน้าบ้านพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ วัสดุปลูกทางสวนก็จะเน้นโปร่งๆร่วนซุยระบายน้ำได้ดี แล้วก็การให้น้ำเนี่ย ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะอาทิตย์ละครั้งก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่า ด้วยความชื้นทางอากาศในอากาศเนี่ยเขามีอยู่ แต่หน้าหนาวเนี่ยก็ให้เพื่อนๆพี่ๆลองดูที่วัสดุปลูก ถ้าวัสดุปลูกแห้งมากๆก็ทำการเพิ่มจำนวนครั้งหรือความถี่ในการรดได้ค่ะ เพราะว่า หนึ่งละหน้าหนาวลมแรง สองอากาศแห้ง ด้วยวัสดุปลูกของเราก็โปร่งอยู่แล้ว ระบายน้ำได้ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ความแห้งหรือน้ำเนี่ยสามารถเพิ่มจำนวนครั้งได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าหน้าหนาวอากาศเย็นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยๆ ให้ดูที่วัสดุปลูกด้วยค่ะ เพราะว่า มันจะแห้งจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ความสมบูรณ์ ความเจริญเติบโตของเขาก็อาจจะชะงักได้ค่ะ เห็นว่าเนี่ยค่ะ ทางสวนจะทำวัสดุปลูกโปร่ง แต่ถ้าเป็นไปได้อย่าง อาจารย์บางท่านก็เคยคุยก็เคยถามบอกว่าการเปลี่ยนวัสดุปลูกนี่ อย่างหน้าหนาวเนี่ยก็ควรเป็นอีกสูตรหนึ่งหน้าร้อน หน้าหนาวกับหน้าร้อนนี่น่าจะใช้กันได้เพราะว่าอากาศแห้งส่วนหน้าฝนเนี่ยก็ควรเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เป็นโปร่งร่วนซุยระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้น ส่วนหน้าหนาวกับหน้าร้อนเนี่ยสามารถ ใช้วัสดุปลูกที่อุ้มความชื้นได้ดี ประมาณนี้ค่ะก็ได้รับคำแนะนำมาอย่างนี้ค่ะก็มาถ่ายทอดต่อหรือว่าทางสวนก็เคยลองทำค่ะกับกลุ่มอัญมณีสามสีค่ะอัญมณีสามสีนี่จะเป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบความชื้น ไม่ชอบความชื้นแล้วก็ไม่ชอบอากาศเย็นเพราะฉะนั้นทางสวนเนี่ยจะใช้ วัสดุปลูกที่โปร่งๆ ใช้ความโปร่งเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าร้อนหรือหน้าฝนวัสดุปลูกของอัญมณีสามสีนั้นโปร่งส่วน กลุ่มไม้ด่างนี้ก็เน้นโปร่งเช่นกันค่ะแต่ว่า ถ้าจะให้เขารากเขาเกาะติดดีหรือว่า เจริญเติบโตงอกงามได้ดีควรใส่ดินสักกำมืออย่างกระถางเนี้ย วัสดุปลูกส่วนใหญ่เราจะเน้นใบก้ามปูแล้วก็เพอร์ไลท์ กับมะพร้าวสับ ก็กำดินใส่ไปสักกำหนึ่งก็คลุกเคล้าแล้วก็ลองใช้ปลูกดูเป็นการเพิ่มสารอาหารให้เขาไปอีกทางนึงก็เดี๋ยวทางสวนก็คิดว่าเนี่ยอันนี้ก็คงถึงรอบที่จะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะนี่เพราะว่าทรงพุ่มเขาใหญ่กระถางเล็กค่ะ นี่ก็จะถึงรอบเปลี่ยนอย่างอันนี้ ทางสวนก็เพิ่งเปลี่ยนไปค่ะ เอาไว้ถึงรอบเปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกเมื่อไหร่ก็จะลองเปลี่ยนสูตรดูค่ะนี่ สำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆพี่ๆมีข้อมูลที่จะแนะนำทางอุไรมานี่ก็สามารถแนะนำมาได้เพราะว่าทางสวนเองก็ไม่ได้ว่า ชำนาญหรือว่าเก่งไปทุกเรื่องก็ได้จากการถามอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้อย่างโดยเฉพาะแอดมินอะตอมเนี่ยทางอุไรนี่ก็จะรบกวนท่านอยู่บ่อยๆถามข้อมูลอันนู้นอันนี้ตัวนี้เป็นลูกผสมอะไรตัวนี้อะไรเนี่ย แอดมินท่านก็จะ บอกเท่าที่ท่านบอกได้หรือเท่าที่ท่านมีข้อมูลมาอย่างลิ้นกระทิงกลุ่มนี้ก็จะเป็นที่สามารถไปต่อได้ค่ะคือไม่เป็นหมันมีเกสรแล้วก็ สามารถนำทำไปต่อได้ค่ะนี่ ก็จะมีความสวยงามของพวกเขาแหละค่ะนี่ ก็เนี่ยค่ะ ก็ทดลองเอาดอกเอาเกสรเขาไว้นี่ก็เหมือนเขาจะติดเมล็ดแต่ไม่รู้ว่าจะโตไหมก็ลองรอดูค่ะนี่ ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ